สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกุมในช่วง 16-31 มกราคม 2569 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า Energy ของกุมจะมีอะไรบ้าง The Star King of Wands Seven of Wands Five of Pentacles และ Death นะคะ โอ้ มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยถือเป็นช่วงของการเยียวยาของคุณนะคะ สิ่งที่ คุณกำลังมีออร่านะคะ มีราศีมากๆเลยนะ ในเรื่องของความโดดเด่น เรียกว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้เลยนะ ในเรื่องของ การงานนะคะ โดยเฉพาะใครที่ ทำงานนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมีชื่อเสียงนะใครบางคน อาจจะเป็นในเรื่องของอะไรล่ะ อินฟลูนะคะ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการมีชื่อเสียงที่โดดเด่นเนี่ย คุณสามารถที่จะสำเร็จในสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็สำเร็จด้าน ความมีชื่อเสียงนะคะ ความหวังที่คุณได้เคยหวังไว้กำลังส่องประกายให้กับคุณ และ ใครที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่นะคะ บางคนที่คิดที่จะทำเปลี่ยนแปลงตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมทำศัลยกรรมอะไรพวกนี้นะคะ ถือว่าคุณจะทำได้แบบลักษณะที่ เปลี่ยนตัวเองไปเลยนั่นเอง และเป็นผลดีไหม เป็นผลที่ดีนะคะ จะได้ถึง ชื่อเสียงเงินทองเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีชื่อเสียงก็ได้นะคะ <coughs> หรือมีลัคนาราศีกุมนะ ตัวคุณเองเนี่ย ก็ถือว่า ค่อนข้างโดดเด่นในลักษณะที่ การงานนะคะ การงานเนี่ยถือว่าเด่นมากๆเลยสำหรับชาวกุมนะคะ รวมไปถึง วิสัยทัศน์ในเรื่องของการทำงานนะ คนที่เข้าหาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เขามีเสน่ห์แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยสินะคะ อาจจะเป็นแบบเหมือนกับระดับผู้บริหารนะคะ หรือว่าแบบเขา มีศักยภาพในเรื่องการงานมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ชื่นชมในตัวเขาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย คุณอาจจะมี เรื่องราวของความรักที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เพราะว่า เช่นอาจจะต้องจบกับความสัมพันธ์เกิดขึ้น คืออะไรที่มันมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนขั้วของคุณ นะ คนที่มีความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่าไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวที่จะไปต่อแล้วมันก็ดูแบบเหมือนจะร่อแร่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะจบความสัมพันธ์ไป เพราะการจบความสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราเปิดประตูรับกับสิ่งใหม่ๆมากกว่า นะคะ แล้วก็แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้มีคู่เข้ามานะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง แบบพลิกขั้วสำหรับคุณนะ ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่าปกป้องตัวเองมากขึ้นนะคะ เรียกว่าบางทีเนี่ยการจบของบางสิ่งก็เป็นไปในลักษณะปกป้องตัวเอง มีคนเข้ามาหาก็ค่อนข้างที่จะตั้งการ์ดให้กับตัวเองนะ มีบางคนมีการบล็อกใครบางคนเพื่อที่จะจบความสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในพลังงานของความขาดอีกต่อไป นะคะ การขาดการที่ต้องวิ่งไล่ตาม มีก็เหมือนไม่มีนะคะ ทำให้เราต้องทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าในตัวเองอะไรแบบเนี้ย คิดว่าคุณต้องการที่จะ จบ ความสัมพันธ์ลักษณะนั้นลงไป ค่ะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพิจิกได้นะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของเขาบ้าง ว่าเป็นอย่างไรนะคะ energy ของใครคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะ 10 ดาบ อาจจะต้องมีการจบไปจริงๆ แต่ก็เป็นการจบที่เจ็บปวดนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาจะเสียใจไหม จริงๆแล้วเขามี energy ของความเสียใจเจ็บปวด ปางตายหนักมากนะคะ 10 ดาบเนี่ย เหมือนกับ ถูกทิ่มแทงเลยทีเดียว เขาอาจจะมีปัญหาถาโถมในชีวิตด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องการงานการเงินความรักอะไรทุกอย่างมันดู พังลงไปเนาะ <coughs> ซึ่งอันนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นหนทางที่เขาจะต้องเลือกแหละ เลือก เพื่อที่จะอยู่รอดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในการจบของเขาครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการที่ได้เริ่มต้นใหม่นะ มันไม่ใช่จบลงไปแล้วเขาก็จะสูญสลาย นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าโอเค ในการจบครั้งนี้มันเป็นการที่เขาได้ประกาศอิสรภาพ นะคะ หรือว่าบอกกับ ตัวเองว่าโอเค เป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็คือในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตเช่นกัน และปัญหาของเขาก็คืออาจจะเป็นปัญหาที่ เกี่ยวข้องนะคะ กับคนที่คาดหวังกับเขามากเป็นพิเศษ เขามี energy ของความโกรธด้วยนะ ความทั้งรักทั้งโกรธ แล้วก็ความมี passion เขากำลังตัดสินใจที่จะเข้าหาใครบางคนนะคะ ด้วยความรู้สึกมี passion หรือด้วยความโกรธก็ตามนะ เขากำลังจะขยับเขยื้อนแล้วก็ take action นั่นเอง เขาจะมีการเดินทางนะคะ energy ของการเดินทาง ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือมีการเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศ หรือเป็นชาวต่างประเทศ ก็ได้เช่นกันนั่นเอง มี energy ธาตุไฟ นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับ กุมภ์ Strength Knight of Wands Nine of Pentacles King of Pentacles King of Wands King of Pentacles Eight of Swords Three of Pentacles Six of Cups Two of Pentacles โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะในเรื่องราวของ ชาวกุมภ์ มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ มีเรื่องราวของการกลับไปกลับมาของใครบางคนด้วยนะ โดยเฉพาะ energy คนเก่าๆด้วยนะคะ คุณสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าฉันอยู่ตัวเอง อยู่กับตัวเองเนี่ย ฉันสบายกว่าไหม ฉันรู้สึกว่าไม่มีเรื่องราวต้องมานั่งเครียด นั่งทุกข์ใจ นอกเสียจากว่าโอเค ฉันก็ไปทำงานนะคะ สร้างเงิน ซึ่งมันก็เป็นไปในโอกาสที่ดี ที่จะไม่ต้องมานั่ง กังวลหรือว่าเวียนหัวกับเรื่องราวต่างๆ ดูคุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแหละ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดว่า มีใครบางคนคิดถึงคุณหรือคุณคิดถึงใครนะ มันก็จะนำพา ใครบางคนในอดีตเข้ามานะคะ ให้เห็นในเรื่องของการเจรจาพูดคุย นะ แต่ในการเจรจาพูดคุยเนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะเข้มแข็งมากขึ้น คุณจะเป็นฝ่ายที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะคะ เพราะในอดีตคุณเหมือนอ่อนแอใช่ไหม ในอดีตคุณเหมือนแบบ กี่ครั้งกี่หนคุณก็ยอม คุณก็เป็นฝ่ายวิ่งไล่ตาม แต่ตอนนี้คุณจะ เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้ใครบางคนก็อาจจะต้องหยุดคิดชะงักไป แล้วก็ใช้การสืบส่องสอดส่องดูคุณแทน นะ ว่าจะสามารถเข้ามาทางไหนได้บ้าง แล้วก็อาจจะ เรียกว่าจู่โจมเข้ามาเลยทีเดียว ในขณะที่คุณยังนิ่งเฉยอยู่นะคะ เพราะว่าคุณ ไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ในภวังค์ของปัญหานั้นแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีใครบางคนที่ยังไม่ move on จากคุณ และพยายามที่จะกลับเข้ามาให้ได้ แต่ณที่นี้เราเห็น <coughs> energy ของคนมากกว่าคนสองคนด้วยนะ มีใครบ้างมีธาตุดินได้นะคะธาตุไฟ มีชาวสิงห์ เนี่ย มีคนหลายๆคนล้อมรอบตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนอาจจะเหมือนอยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย บางคนก็ดูสืบส่องคุณอยู่นะ บางคนก็ดูเหมือนกับแบบอยากที่จะเข้าหาคุณมากเลย แล้วบางคนเนี่ย ตั้งรับอยู่ด้วย เรียกว่าอะไรล่ะ ฐานที่มั่นอยู่ตรงนั้นนะคะ มีคนไม่สามารถ move on จากคุณได้ และมีคนทำให้คุณอึดอัด เพราะว่าคุณรู้สึกว่าปัญหามันเยอะเกินไป แล้วมาจู่โจมอะไรคุณอึดอัดมากเลย ทำให้คุณต้องคิด หาทางออก คิดทางเลือก คิดว่าจะเลือกในเส้นทางไหนดี คุณชั่งน้ำหนักแน่นอนว่าคนสองคนสามคนเนี้ยใครจะทำให้คุณสบายและสบายใจนะคะ และใครจะทำให้คุณลำบากใจอึดอัดใจ ตรงจุดนี้แหละเป็นทางที่จะต้องเลือก แต่ที่แน่ๆ มีคนเก่าๆกลับมาแน่นอนหนึ่งนะคะ เอาละนี่ก็คือ <coughs> สถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งว่าเขาอยากจะบอกอะไร ข้อความในใจที่เขาอยากบอกก็คือ I left you before you could leave me มีหนึ่งคนที่เขาบอกว่า ฉันเป็นฝ่ายเดินไปจากคุณเองแหละ ก่อนที่คุณจะเป็นฝ่ายเดินออกไป I think I see you everywhere แต่ตอนนี้ก็ต้องมานั่งคิดถึง คิดว่ามองไปทางไหนก็มีแต่คุณ I won't give up on us แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะไม่ล้มเลิก กับเรื่องราวของเรานะ ไม่ยอมให้มันเลิกราไปง่ายๆหรอก I don't believe in true love แม้ฉันจะไม่เชื่อว่ามันจะใช่ความรักแท้หรือไม่ก็ตาม I keep feeding my ego despite knowing the outcome แต่ปัญหามันก็ยังมีตรงที่ว่า เขายังกอดกินอีโก้เป็นอาหารอยู่ ถึงแม้จะรู้ว่าผลลัพธ์มันอาจจะดีขึ้นถ้าละอีโก้ได้ก็ตาม นี่คุณคิดถึงใครนะคะ ต่อไปนะเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขา ที่กุมภ์ไม่เคยรู้ว่า it was my fault but I blame you มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ แต่ฉันก็โทษว่าเธอผิด I'm starting to understanding our connection แต่ตอนนี้ฉันก็มานั่งคิดสรตะดูแล้วล่ะว่า ฉันเริ่มเข้าใจ connection ความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วว่า แท้จริงมันคืออะไร ซึ่งเมื่อก่อนฉันไม่เคยเข้าใจเลย We need to let each other go.
ในบางครั้งฉันก็ คิดว่าเราก็จำเป็นจะต้องปล่อยๆกันไปนะ ฉันอาจจะเคยพูดคำนี้กับเธอก็ได้ ที่ทำให้มันมีปัญหาขึ้น เราจำเป็นจะต้องปล่อยกันไป มีใครเคยพูดคำนี้ไหม I wonder if you are happy without me แต่พอฉันมานั่งส่องเธอ ฉันกลับพบว่า เธออยู่ได้โดยไม่ต้องมีฉันนี่นา แล้วมันก็ทำให้ฉันแปลกใจมากๆ ว่าเธอทำได้ยังไง I know I was distraction from your pain บางทีฉันก็รู้สึกน้อยใจแหละ เพราะว่าฉันอาจจะเป็น ตัวแทนของใครบางคน ที่ทำให้เธอเสียใจเจ็บปวดก็ได้หรือเปล่า นี่ก็คือนะคะ ความลับในใจของเขา ต่อไปนะคะ เราจะไปดู เส้นทางแห่งความรัก ว่ามีเส้นทางเป็นยังไง All tied up โอ้ ดูเหมือน มีความอึดอัด มีการแก้ปัญหาไม่ออกนะคะ หรือว่ามีการไม่ move on อะไรบางอย่างหรือเปล่า ดูสังเกตไพ่สองใบนี้ ทำไมช่างเหมือนกันโดยบังเอิญ ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกเหมือนมัดมือ ถูกมัดมือ ทำอะไรไม่ได้ แก้ไขปัญหาไม่ได้ หรือแก้มาแล้ว ก็แก้ไม่ได้สักที หาทางออกไม่เจอ แล้วก็วนอยู่ในความคิด ของตัวเองแบบนั้น ไพ่ที่ออกมาโดยบังเอิญ Love message ข้อความบอกรัก Give a chance Head not heart แล้วก็ Divine Union อ๋อ จะมีการ กลับเข้ามา คืนดีนะคะ ใครที่ต้องการรอคอยการกลับเข้ามาคืนดีบ้างอะ มันมีเข้ามาในชาร์ตนี้แล้วนะ จะมีการส่งข้อความมานะคะ เพราะนั้นใครที่รอข้อความอยู่เนี่ย คุณจะได้รับข้อความ หรือถ้าใครไม่รอก็ จะมีการส่งข้อความมาแหละ อาจจะมาบอก ขอโอกาสคืนดี หรือถ้าไม่พูดอะไรก็รู้อยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นจะส่งมาทำไม ทีนี้ก็อาจจะต้องมานั่งคิดว่าตรรกะและเหตุผล จะกลับดีไหม กลับแล้วได้อะไร กลับแล้วจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ใช้ตรรกะเหตุผลแหละ <coughs> แต่ก็มีคนพยายามพยายามมากๆเลย นะคะ ที่จะ กลับมาให้ได้ มีการคืนดีให้ได้นะคะ ใครที่แบบว่า ไม่ได้รับโอกาสนะคะ อาจจะได้รับโอกาสนั้น ในเรื่องของการที่จะได้พบเจอกันอีกครั้งนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะ ความสัมพันธ์นี้ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Sudden separation มันเคยมีเหตุการณ์แบบจู่ๆก็ห่าง จู่ๆก็เลิกรา จู่ๆก็หายไปอย่างกระทันหัน เกิดขึ้นนะคะ ใครที่เจอเหตุการณ์นี้บ้าง ลักษณะความสัมพันธ์นี้บอกได้เลยว่าเป็น long distance relationship นะคะ มีในเรื่องของระยะทางเข้ามา คุณกับเขามีระยะทางนะคะ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องเกิดระยะทางเกิดขึ้นนะ unforgettable แต่มันก็ลืมไม่ได้สักทีไม่สามารถลืมได้ แต่ในที่สุดอะมันก็อาจจะถึงการก้าวไปสู่ chapter ใหม่ๆซะมากกว่า นะคะ การก้าวไปสู่ chapter ใหม่เนี่ยเหมือนกับปล่อยตัวเองออกไปเลยอะ แทนที่แบบเหมือนจะจมอยู่กับอะไรอะ วงล้อมนะคะของดาบแบบเนี้ย ก็ปล่อยตัวเองออกมา หลุดพ้นจากความอึดอัดสักที ทั้งหมดทั้งมวล คุณจะได้เจอคำว่าพรหมลิขิตเกิดขึ้น พรหมลิขิตเนี่ย จะเป็น นะคะตัวบอกคุณว่าคุณจะได้พบกับอะไรบ้าง ต่อไปนะคะจะเป็น คำแนะนำจาก Angel ให้คำแนะนำว่าอะไร Angel เนี่ยบอกว่า separation คุณจำได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้มีในเรื่องของ sudden separation ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เกิด separation อีก เพราะนั้นเนี่ย เราก็มีไพ่ death อีก <coughs> การจบ การห่าง การเลิกราอะไรเงี้ย ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้น แล้วก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะทุกอย่างอยู่ใน แผนกำหนดการ ของ Divine แล้วนะคะ Religious Factor ใครเจอกับอุปสรรคในเรื่องของ ความแตกต่างบ้างไหม ความแตกต่าง สัญชาติ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ศีลธรรมต่างๆนะ มันจะเป็นตัวบอกนะคะ คุณในเรื่องของความแตกต่างเนี่ย มันเป็นเรื่องของที่จะเตือนคุณว่า keep an open mind จงเปิดใจให้กว้างนะคะ ว่า คุณจะได้เจอคนที่แตกต่าง ซึ่งคนที่แตกต่างจากคุณน่ะ จะเป็น new love นะ ความรักครั้งใหม่นะคะ แล้วเป็น new person ด้วยคนใหม่ๆ คนใหม่จะแตกต่างจากคุณแน่นอน อาจจะเจอชาวต่างชาติ นะคะ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ trust จงเชื่อมั่นและเชื่อใจใน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างมันก็เหมือน ทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไป ทุกอย่างมันจะเป็น บททดสอบนะคะ หรือว่าเป็นตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เติบโตขึ้นนั่นเองนะ นี่ก็คือ จงเชื่อใจ ในจักรวาลเถอะนะคะ ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายคุณหรือว่าลงโทษคุณ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู Oracle ว่าจะ ให้ข้อคิดว่าอะไรบ้าง Let your faith be stronger than your fear จงให้ความเชื่อมั่นและศรัทธาอยู่เหนือความกลัวนะ แต่คุณสบายอยู่แล้วเพราะมีไพ่The Star นะคะ คุณจะมีความเชื่อมั่นศรัทธาสูง ขึ้นมากๆนะคะ ในช่วงนี้ คุณจะไม่ค่อยกลัวหวาดกลัวอะไรละ คุณพร้อมที่จะเหมือนกับว่าโอเค อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด just do it เพียงแต่ ทำมันนะคะ Keep your mouth shut ในตอนนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วนะคะ แค่เพียง know your worth รู้คุณค่าในตัวเองก็พอ แล้วก็ change your focus จงเปลี่ยนโฟกัส ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์อึดอัด สถานการณ์ที่แก้ปัญหาไม่ออกอะไรเงี้ย เปลี่ยนโฟกัสไปเลยค่ะ การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ หรือว่าเบี่ยงเบนความคิด ความเชื่อนะคะ ทัศนคติบางอย่างไป เปลี่ยนแปลงจุดโฟกัสก็ได้นะคะเราโฟกัสกับเรื่องอะไร โฟกัสกับเรื่องปัญหา เรื่องความทุกข์ก็เปลี่ยนโฟกัสไปเลยนะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ๆ หรือไปสู่สิ่งที่ทำให้เราสบายใจขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของชาวกุมภ์ ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ สมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลใครต้องการคอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อจะดึงดูดเนื้อคู่ Twin Flame Soulmate ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย หรือคนที่คุณต้องการก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ